สวัสดีจ้า ไปกินหญ้าละติ โอ้ไปทางพี่บ่มื้อนี้ ไปนาบ่มื้อนี้ เอาไปนาบ่มื้อนี้ โอ้เมื่อวานนี่ท่งผู้ใดเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่ท่งทางพูนมื้อนี้ไปทางนี้มื้อนี้ ไปนามื้อนี้ มื้อนี้ไปนามื้อนี้ บ่อยากไปบ่ บ่อยากย่างติ เปลี่ยนทางละเมื่อก่อนไปทางนั้นมื้อนี้ไปทางนี้ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแล้ว อันนี้ก็อันควายผ่านหน้าเฮือนนะก็เลยถ่ายเอา ให้เบิ่ง จิบจิบ น้อยๆ เพื่อตอนนั้นตอนแลงตอนบ่ายก็ไปถ่ายให้เบิ่งอีก ไปทางโซนพูนทางสามัคคีพัฒนา อันนี้อยู่ดอนทอยนะคะอันนี้ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วจังแล้วจังเบิ่งอีกคลิปต่อไปนะคะที่ทุ่งดอนทุ่งนา ทุ่งนาเกี่ยวข้าว แล้วแต่สิไปมองใดนะคะ เห็นมองใดก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า